สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นทริปเร่งด่วนนะครับ เป็นการ บอกกล่าวนะครับว่าสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ จะได้ให้พี่ๆที่สนใจแล้วก็ติดตามนะครับกับคันเบ็ดนะครับ ได้สั่งซื้อกันเข้ามานะครับ วันนี้มีด้วยกัน หลายรุ่นนะครับคันเบ็ดที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นคัน Acadia Covington 10 ฟุตทั้ง bait และ spin คัน Mermaid Fighting Series 1 ตัวนี้ได้แต่ bait มานะครับ Fighting Series 1 รอบนี้เป็น bait จริงๆมีทั้ง spin ด้วยนะครับ แต่รอบนี้ถ้าดูวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ มี bait casting เข้ามานะครับ Fighting Series 1 นะครับ แดงทองนะครับ เป็นคันที่พี่ๆหลายๆคนสาย bait เนี่ยติดตามนะครับ แล้วก็ทักทายเข้ามาสอบถามทาง เพจนะครับ ทาง LINE แอดนะครับของทางร้านบ่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นคัน Acadia Covington นะครับเข้ามาแล้วนะครับ Acadia Covington ตัวนี้มีวิดีโอแนะนำนะครับ อยู่แล้วพี่ๆไปดูย้อนหลังได้นะครับ กับคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ มีทั้ง bait และ spin นะครับ มีทั้ง bait และ spin นะครับ Acadia Covington ด้ามก๊อกละเอียดอัดเคลือบเงาปัดอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็น Mermaid แดงทองนี่นะครับ ได้มานิดหน่อยนะครับพี่ๆที่สนใจแล้วก็ตามหาอยู่ถ้าดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ สั่งเข้ามาซื้อได้เลยนะครับ ราคานะครับ 2,550 บาทนะครับ แดงทอง Fighting Series 1 นะครับ แล้วก็จะมี Mermaid Dexter นะครับ Mermaid Dexter ที่เข้ามานะครับ Mermaid Dexter ที่เข้ามานะครับ อันนี้เป็น Mermaid Dexter ที่เข้ามาก็เข้ามาเยอะ ตัวนี้เข้ามาเยอะ ต้องการตกธรรมชาตินะครับ ที่คันเรียวคันแข็งนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานตัวนี้มีคนใช้เยอะมากๆ แล้วก็เป็นคันที่นะครับขายดี ตัวนี้สินค้าเข้ามานะครับ ปกติสินค้าหมดไปร่วมๆ 3-4 เดือนนะครับ 10 ฟุตเนี่ยนะครับ เข้ามาได้นิดหน่อย พี่ๆที่ตามหาแล้วก็สนใจแล้วก็ที่ทักไว้นะครับ เดี๋ยวผมทักกลับ แล้วก็ที่ไม่ได้ทักกลับต้องขออภัยพี่ๆก็ทักมานะครับ ถ้าดูวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ กับคัน Mermaid Dexter 10 ฟุต มีทั้ง bait และ spin แล้วก็มี 9 ฟุตทั้ง bait และ spin เหมือนกันนะครับ 9 ฟุตเนี่ยจะเหลือน้อยแต่ 10 ฟุต bait และ spin เข้ามาแล้วนะครับพี่ๆครับ อันนี้เป็นคัน Mermaid Pro Series นะครับ ราคา 2,000 ต้นๆนะครับ ตัวนี้ พี่ๆน่าจะ รู้จักกันดีนะครับกับคัน Mermaid ในหลายๆรุ่นนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบในรุ่นนั้นๆนะครับ ตัวนี้เป็น Mermaid Pro Series เนี่ยนะครับ ขนาด 10 ฟุตทั้ง base และ spin เข้ามานิดหน่อยนะครับเข้ามานิดหน่อยนะครับคัน Mermaid Pro Series ขนาด 10 ฟุตทั้ง base และ spin นะครับได้ดิ้นนะครับเขียวดำนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวอักษรเป็นแบบนี้ นะครับสินค้าเข้ามา เรียบร้อยแล้ว นะครับพี่ๆที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้สินค้าแล้วก็รูปภาพ นะครับ Mermaid นะครับอยู่ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลาอยู่แล้วนะครับพี่ๆก็เข้าไป ชมนะครับรีวิว นะครับดูรายละเอียดของคันนะครับแล้วก็ โทรศัพท์เข้ามาสอบถาม LINE แอดเข้ามาสอบถาม LINE แล้วก็ทักมาทางแฟนเพจของทางร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวจะตอบให้นะครับคันพวกนี้ เป็นคันที่พี่ๆตามหากัน นะครับเพราะว่ามันมาแล้วก็หมดมาแล้วก็หมดนะครับเป็นสินค้าที่ก็กระจายกระจายแบ่งๆกันขายนะครับร้านก็จะไม่ค่อยได้สต็อกไว้เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ สินค้าเนี่ยมันเข้ามาน้อยนะครับก็เลยต้องแบ่งกันขายวันนี้ก็เข้ามาแล้วก็เลยเอามาบอกกล่าวให้กับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็ทักทายเข้ามาสอบถามนะครับได้ซื้อหาไปใช้งานกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูตกปลาแล้วนะครับคันเบ็ดในโซน 2,000 ต้นๆ 2,000 กลางๆนะครับ 1,000 กลางๆก็เข้ามาเยอะนะครับพี่ๆก็ดูวิดีโอรีวิวสินค้าได้เลยนะครับใน YouTube นะครับรวมทั้งสินค้าต่างๆในเว็บไซต์ร้านตี๋น้อยตกปลานะครับก็พิมพ์ Google นะครับตี๋น้อยตกปลาแล้วก็จะเจอรายละเอียดของสินค้าสเปคสินค้านะครับเจอหน้าเว็บไซต์ของทางร้านนะครับราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกในวิดีโอทั้งหมดนะครับเพราะว่าอยากจะให้วิดีโอเนี่ยอยู่นานๆนะครับพี่ๆเข้ามาดูก็จะได้รู้ว่าที่ร้านมีคันรุ่นพวกนี้นะครับสินค้าที่ลงนะครับ ใน YouTube นะครับจะเป็นสินค้าที่เข้าต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับส่วนรุ่นอื่นๆที่ไม่ได้ลงนะครับพี่ๆที่สนใจในรุ่นนั้นๆสามารถนะครับทักทายเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับว่ามีรุ่นนอกเหนือจากที่ลงในวิดีโอไหมนะครับหรือว่านอกเหนือจากที่ลงในเว็บไซต์ไหมนะครับพี่ๆเข้ามาสอบถามได้นะครับวันนี้ก็มี สินค้าประมาณนี้ที่เข้ามานะครับ เดี๋ยววันหลังจะแนะนำนะครับสินค้าเอามาเปรียบเทียบในโซนราคาแล้วกันนะครับพี่ๆจะได้นะครับรู้ว่าสินค้าในแต่ละรุ่นเป็นแบบไหนวันนี้มีเข้ามานิดหน่อยก็เลยเอามาบอกกล่าวกันนะครับคัน Arcadia Covington 10 ฟุต base และ spin นะครับคัน Mermaid Fighting Series 1 base 10 ฟุตนะครับคัน Mermaid Pro Series นะครับ base และ spin ขนาด 10 ฟุตนะครับคัน Mermaid Dexter นะครับ base และ spin ขนาด 9 ฟุตและ 10 ฟุตมีครบนะครับพี่ๆที่สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ
9 ฟุตแล้วก็ซื้อไป